เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะยินดีต้อนรับสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V ฮะสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาอยู่ที่ Serv Test Beta เพื่อทดสอบตัวละครตัวใหม่ล่าสุด นั่นก็คือเจ้า Jose Baden ฮะเริ่มต้นเราดูกันที่รูปร่างหน้าตากันก่อนนะ Jose Baden นั้นมีผมค่อนข้างยาวฮะมีหนวดมีเครานะครับผมหน้าตาค่อนข้างจะหล่อเหลาฮะสำหรับชุดของเขาเป็นเหมือนชุดของทหารเรืออังกฤษนะครับผมส่วนไอเทมของเขาเนี่ยเป็นทางด้านของนาฬิกาพกนะฮะก็อยู่ที่มือซ้ายของเขานั่นเอง ในวันนี้เราจะไปดูกันว่าความสามารถของไอเทมประจำตัวเขารวมถึง passive ส่วนตัวทั้ง 3 อันของเขาเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับผม เอาละครับแล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการอธิบายความสามารถไม่ว่าจะเป็นไอเทมประจำตัวหรือ passive ส่วนตัวทั้ง 3 อันของเขาเนี่ยผมขอบอกไว้เลยว่าผมจะอธิบายตามความเข้าใจของผม เพื่อที่จะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายมากที่สุด เริ่มต้นเรามาดูกันที่ทางด้านของไอเทมประจำตัวเขาก่อนจะอยู่ที่มุมขวาล่าง เป็นรูปนาฬิกาพกใช้ได้ 2 ครั้งต่อ 1 เกม ไม่สามารถหาในกล่องเครื่องมือได้นะครับผม เริ่มต้นมาฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดู เขาบอกว่าทางด้านของนาฬิกาพกเนี่ยเมื่อเรากดใช้งานเราจะทำการสะกดจิตไปที่ทางด้านของ Hunter แล้วจะส่งผลให้ Hunter มีอาการหน้ามืดชั่วขณะ จากนั้นจะมีทางด้านของร่างหลอกของตัวเราเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งร่าง ร่างหลอกของเราจะหยุดไม่ทำงานก็ต่อเมื่อทางด้านของร่างหลอกเราไปชนสิ่งกีดขวางหรือเราโดนโจมตีฮะนี่ฮะผมทำการสาบไปที่เรียบร้อยจะมีร่างหลอกขึ้นมาแบบนี้ ถ้าร่างหลอกของเราไปชนกับสิ่งก่อสร้างอะไร มันจะหยุดอยู่กับที่ แล้วชั่วเวลาณขนาดหนึ่งฮะมันก็จะหายไปนั่นเอง ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรก็คือจะทำให้ทางด้านของ Hunter สับสนว่าตัวไหนคือร่างจริงและร่างปลอมฮะคราวนี้ผมมีมุมมองทางด้านของ Hunter ให้เพื่อนๆได้ดูฮะว่าเวลาโดนสะกดจิตแล้วจะเป็นอารมณ์ประมาณไหนนั่นเองฮะเอาละฮะตัดภาพมาตรงนี้ก็คือผมเป็น Hunter คือเจ้ากิ้งก่านั่นเอง เมื่อเราถูกสะกดจิตแล้วเราจะมีรูปดวงตาขึ้นฮะแล้วหน้าจอเราจะมืดไปแป๊บหนึ่งฮะเพื่อนๆลองดูมันจะมืดแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีทางด้านของร่างหลอกเกิดขึ้นมาหนึ่งร่างนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะมีการสาบหรือว่ามีการสะกดจิตอีกหนึ่งรอบฮะผมก็จะติดสถานะตาดำๆแล้วก็จะมีร่างปลอมหรือร่างหลอกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร่างฮะทำให้เราค่อนข้างจะสับสนฮะว่าตัวไหนคือร่างจริงหรือร่างปลอมของเขานั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นมุมมองของทางด้านของ Hunter นะฮะต่อมาเรามาดูกันที่ความสามารถส่วนตัวของเจ้า Jose Baden กันบ้างฮะเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนร่วมทีมถูกจับนั่งอยู่ที่เก้าอี้จรวดฮะเราจะอยู่ในสถานะล่องหนหรือว่าหายตัวได้นะครับผม โดยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 30 วินาที ให้เพื่อนสังเกตตรงรูปนาฬิกาพกเห็นไหมฮะตรงกลางล่างๆนิดนึงตรงตัวของเราที่โปร่งแสง จะมีรูปนาฬิกาพกค่อยๆ ลดอยู่นะฮะถ้าเกิดมันลดหมดไปแล้วเนี่ยเราจะคืนร่างโดยทันทีหรือ ในกรณีที่เพื่อนคนที่ถูกนั่งเก้าอี้จรวดเนี่ยมีการโดนช่วยไปที่เรียบร้อยไม่ว่าเราจะช่วยหรือว่าคนอื่นช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยคืนร่างโดยทันทีนั่นเองนะครับผมคราวนี้เราไปดู passive ตัวที่ 2สำหรับทางด้านของตัว Jose Baden ฮะโดยทางด้านของความสามารถที่2เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อยู่ด้วยกัน 2 อย่างฮะเอฟเฟกต์แรกเกี่ยวกับเรื่องการถอดรหัสเครื่อง cipher ฮะเขาบอกว่า Jose Baden เนี่ยจะถูกลดความเร็วในการถอดรหัสเครื่องพิมพ์ดีดหรือเครื่อง cipher เนี่ยลง 20% จากปกติฮะหรือจะพูดง่ายๆก็ได้ฮะว่าตัวทางด้านของ Jose Baden เนี่ยทำการถอดรหัสช้า 20% นั่นเองฮะอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ฮะของความสามารถที่ 2 ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าทางด้านของ Jose Baden หรือตัวละครใหม่ของเราเนี่ยถูกผู้ไล่ล่าหรือ hunter จับไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้จรวดเนี่ยตัวเขาจะนั่งเก้าอี้จรวดได้นานขึ้นอีก 20% หรือว่าอึดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือเป็นความสามารถส่วนตัวอันที่2ฮะก็คือมี 2 แบบนะก็คือมีถอดรหัสช้ากับนั่งเก้าอี้ได้นานนะฮะ2อันด้วยกันนะฮะต่อมาเรามาดูกันที่ความสามารถส่วนตัวอันสุดท้ายของเจ้า Jose Baden เขาบอกว่าในขณะที่ทางด้านของ Jose Baden เนี่ยทำการใช้ไอเทมเพื่อสะกดจิตผู้ไล่ล่าหรือ hunter เนี่ยหรือตัวเขาทำการล่องหนอยู่เนี่ยแล้วเขาโดนโจมตีผลของการสะกดจิตหรือทางด้านของการล่องหนเนี่ยจะถูกลบล้างโดยทันที ตรงนี้ผมจะใช้ทางด้านของไอเทมนาฬิกาพกให้เพื่อนๆได้ดูฮะก็คือจะมีการสร้างทางด้านของร่างหลอกมาอีกหนึ่งร่างแต่ถ้าเกิดเราโดนโจมตีปุ๊บผลนั้นจะถูกลบล้างโดยทันทีก็คือตัวร่างหลอกของเราจะหายไปโดยทันทีแบบนี้นะครับผมนี่คือกรณีแรกเดี๋ยวผมพาไปดูกรณีที่2นั่นคือกรณีการหายตัวก็คือเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนร่วมทีมถูกจับนั่งอยู่ที่เก้าอี้จรวดแบบนี้ตัวของเราจะอยู่ในสถานะร่องหนหรือว่าหายตัวได้แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดเราโดนทางด้านของผู้ไล่ล่าหรือ hunter โจมตีนะครับผมตัว Jose Baden เนี่ยจะกลับคืนร่างเดิมทันทีดูแบบนี้ฮะเห็นไหมครับผมก็จะกลับคืนร่างแบบนี้นั่นเองนี่คือสิ่งที่ควรจะต้องระวังก็คืออย่าโดนตีตอนสะกดจิตและอย่าโดนตีตอนล่องหนนั่นเองวันนี้ข้อมูลน่าจะครบถ้วนฮะใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันไปด้วยอยากดูไลฟ์สดๆของ Jose Baden เนี่ยไปดูใน FanPage Facebook ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ